สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเนาะครับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชม ทุกท่านเนาะพี่น้อง หรือว่า FC ของ สมบัติ ดั้มซิ่งทุกท่านเนาะครับ เมื่อนี้ครับผมสิพาพี่พาน้องมาชม KuBOTA นะครับ เป็นรถรุ่นใหญ่เลยพี่น้อง เป็น KuBOTA เป็น 108S พี่น้อง ตัวใหญ่ของ KuBOTA นะครับ เมื่อนี้เพิ่น มาปรับให้ปรับหน้าครับ พอดีเลยพี่น้องผม ก็ไถนาอยู่เลาะนี่ครับ ก็เลย ได้ภาพ ใหม่ๆนะครับ เป็นรถไถรุ่นใหญ่มาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้ ของ เสี่ยซายโก้ ทางบ้านนาโพเนาะครับ พอดีเพิ่นมาปรับหน้าเนาะครับเพิ่นเฮ็ด บ่ทันแล้วเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง KuBOTA.M108S นะครับ เพิ่นมาปรับให้หน้าครับแต่งให้หน้าใหม่ครับ ปาดกันแท้พูดล่ะพี่น้องฟัง ป่านยาวไปสุดแดนฟังพุ่นล่ะพี่น้อง หญ้าหวายมันหลายเนาะครับเจ้าของหน้าเพิ่นว่า เพิ่นเลยไล่หน้าที่มันเป็นหญ้าหวายเนาะพี่น้องเพิ่นไล่ขึ้นกันแท้ครับ ลกบ่ไหวแล้วว่าซั่นเจ้าของหน้าว่า ก็เลยเอาเจ้า 108S นี่ครับ ของไซโก้ทางนาโพเนาะครับ
มาจัดการย้ายไปเทิงกันแท้ครับ
ไล่ขึ้นกันแท้เบิดเลยพี่น้องนี่ ผานนี่เป็น8ใบครับ ถือว่าเป็นตัวแรงของKuBOTAอีกตัวหนึ่งครับสำหรับเจ้า 108S นี่ หาเบิ่งยากครับ แถวบ้านเฮาบ่ใครมีนะครับ นะครับ เดี๋ยวสิไปอยู่กันแท้พุ่นละครับพี่น้องยาไว้ ก็สวัสดีไปยังโชเฟอร์หรือว่า ไซโก้นะครับ สุดยอดเลยครับ เป็นไงพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยครับ ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องนี่ นะครับ นี่ ครับ เป็นแล้วครับเพิ่นเกียรติยาวมาแต่ทางพุ่นครับ แล้ว ทางนี้ก็ใกล้สิจบไปแล้วพี่น้อง ใช้เวลา2 ชั่วโมงครับ นี่สำหรับรถใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ บ่ถือว่าโดนครับ นี่ เพิ่นสิไถบ่บุนี่ผมก็บ่ทันได้ถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ดูแล้วครับไหนครับ แห้งบักขนาดได้พี่น้องเอ้ย นี่ น้ำหนักปฏิบัติการของเพิ่นจักว่าจักตันเนาะครับผมบ่ได้ถามซ้ำ เดี๋ยวจังสิถามเพิ่นเบิ่งเนาะครับสำหรับ โซเฟอร์ไซโก้เนาะครับ2 ชั่วโมงครับ นี่ นะครับเพิ่นไล่มาตั้งแต่พูนเนาะพี่น้อง จนที่ถึงหลักเขตแดนแล้วครับนี่2 ชั่วโมงครับตามที่ผมเบิ่งเวลาตั้งแต่เพิ่นเริ่มเฮ็ดเนาะครับ นี่ เดี๋ยว ค่อยติดตามตอนเพิ่นสำเร็จหรือว่าเพิ่นแต่งเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ไล่หญ้าหวายครับ ใส่เจ้า108S เลยครับไล่ขึ้นกันแท้เลยครับนี่ รถใหญ่ๆกับบ่โดนพี่น้องนี่ เนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆเนาะครับสำหรับ ให้หน้าให้นี่ เป็นไร่มา ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ ใช้เวลาอีกบ่น่าจะเกิน30 นาทีเนาะครับ น่าจะเรียบร้อยเนาะครับ เนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆครับ เป็นไดพี่น้องคนเอาความแห้งเนาะครับ โอ้เหลือครับ เป็นไงพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับบัดนี้ก็สิเป็นการตกแต่งนะครับบัดนี้ ไล่ดินไล่หญ้าหวายขึ้นกันแท้แล้วบัดนี้ก็เป็นการ ตกแต่งรูปหน้าแต่งหน้าทาแป้งเนาะครับเนาะ นี่ ครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ แต่งหน้ารูปหน้าจักหน่อยพี่น้อง โอ้แห้งเหลือๆพี่น้องเลย ไล่ขอบก่อนครับ ไล่ขอบคันแท้เนาะครับ แต่งตีนกันแท้ เป็นยังไงพี่น้อง เที่ยงที่รี่ครับ เอ้ยบ่ต้องพากเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นไงครับฝีมือบ่ครับ ไซโก้ครับทางนาโพพี่น้อง รถใหญ่ก็ได้เปรียบตรงนี้แล้วพี่น้อง เพราะว่า งานที่ เฮ็ดได้หลายกว่ารถน้อยเนาะครับ ใช้เวลาบ่โดนครับ นี่แหละพี่น้อง แต่งหน้าแต่งตาครับบัดนี้ก็คือ จบงานครับ ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งครับ กะสิกลัวจักหน่อยครับประมาณ2 ชั่วโมงประมาณ40 กว่านาทีครับ นี่แหละครับรถใหญ่ เฮ็ดงานได้ไวเนาะครับ ผู้ใดก็อยากได้นะครับสำหรับรถใหญ่ๆแบบนี้พี่น้อง เหลือๆครับ <laughs> KuBOTA.M108S ครับ ทั้งใหญ่ทั้งแห้งนะครับ ของเสี่ยชายโก้ทางนาโพพี่น้อง นี่แหละครับ ที่สำเร็จแล้วครับอีกเที่ยวสองเที่ยวนี่แหละครับพี่น้อง นี่เป็นเก็บงานชิ้นสุดท้ายครับแต่งขอบ เดินไปถอยกลับก็คือจบครับ จบด้วยความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆครับ เกือบ2 ไร่ครับสำหรับ ให้หน้าให้นี่พี่น้อง เป็นฝีมือของเสี่ยไส้โก้ทางบ้านนาโพครับ ตำบลโพทอง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พี่น้องผู้ใดสนใจ อยากใช้บริการเพิ่นกะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้อง ผม ลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับโทรไปหาไปคุยไปเจรจากับเพิ่นครับ กันสนใจฝีมือของ ไส้โก้นะครับ อยากเอิ้นไส้ เพิ่นกะโทรไปเลยพี่น้อง เพิ่นรับเบิดนะครับสำหรับ งาน บ่ว่าไถไฮ่ไถนา ม้างป่าแต่งไฮ่แต่งนาพี่น้องหรือว่าสิ ปลูกอ้อย นะครับ เครื่องมือเพิ่นครบครับ ไปเลยพี่น้องทางน้ำโพครับ พี่น้อง ไปแล้วก็ถอยครับ เที่ยวสุดท้ายก็คือจบพี่น้อง สำหรับวิธีการแต่งไฮ่แต่งนาปรับนาเฮาพี่น้อง โชเฟอร์ทุกคนก็ ฮู้จักดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ